เอาง่ายๆคืออย่างเครื่องที่เราใช้เนี่ยโบราณนะอันนี้ระบบ100 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าปั่นประมาณสัก100 โลนี่คือวันนี้มันได้ออกแล้วนะ ลองสังเกตบอเดอร์ถ้าเป็นธรรมชาตินะฮะบางวันมันตึงจาง <laughs> บางวันมันตึงเข้มเพราะว่าอย่างมันได้ใบเตยแบบเต้ากัน ต้นทุนชีวิตเนี่ยมันมาเต้ากันบางคนเนี่ยอันนี้เขาก็เข้าใจเพื่อนว่าเปิ้นแยกการไปแล้วนะเปิ้นมีห้องตั้งหลังอันนี้เปิ้นก็เลิกได้แต่ของเราเนี่ยมันต้องเดินหน้าอย่างเดียว คือเราต้องเสาะหารูชนะอย่างเดียวคือห้ามแพ้ ถ้าแพ้ก็คือ มันระเนระนาดคือมันลาบคาบไปเลย